สอง อัปปมาทวรรคหมวดว่าด้วยความไม่ประมาท หนึ่ง สามาวตีวัตถุ เรื่องพระนางสามาวดี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ยี่สิบเอ็ด ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งอมตะ ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย คนผู้ไม่ประมาทชื่อว่าย่อมไม่ตาย คนผู้ประมาทจึงเหมือนคนตายแล้ว สอง บัณฑิตทราบความต่างกันระหว่างความไม่ประมาทกับความประมาทนั้น แล้วตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ย่อมบันเทิงใจในความไม่ประมาท ยินดีในทางปฏิบัติของพระอริยะทั้งหลาย ยี่สิบสาม บัณฑิตผู้เป็นนักปราชญ์เหล่านั้น เพ่งพินิจมีความเพียรต่อเนื่อง มีความบากบั่นมั่นคงเป็นนิจ ย่อมบรรลุนิพพานอันเป็นสภาวะยอดเยี่ยม ปลอดจากโยคะ